ก็อย่างที่รู้ๆกันพวกคุณ ชีวิตสาวโรงงาน มันก็วนอยู่แค่นี้แหละ โรงงานที่ฉันทำอยู่ เป็นโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ใหญ่มาก ตัวอาคารเป็นโกดังสีเทาๆยาวเหยียด ล้อมรั้วด้วยลวดหนามสูงลิบ ป้ายโรงงานตัวเบ้อเริ่ม ก็ตั้งอยู่หน้าประตูทางเข้า ทุกวันฉันต้องรีบเข้ากะแต่เช้ามืด แล้วก็ต้องเลิกงานตอนเย็นย่ำ ตรงหน้าประตูรั้วนั่นแหละ มันจะมีป้อมยามเล็กๆตั้งอยู่ ที่มีลุงชิดแกนั่งเฝ้าอยู่ทุกวัน ฉันกับพี่หนุ่ม คบกันมาตั้งแต่ก่อนเข้าโรงงานอีก ทำงานที่เดียวกันนี่แหละ ทุกวันก็ตัวติดกันตลอด จนกระทั่งอาทิตย์ก่อน ที่เขาต้องรีบกลับบ้านไปดูแม่ที่ป่วยหนัก พอถึงเวลาเลิกงาน ฉันก็เดินออกมากับเพื่อนๆหน้าโรงงานนั่นแหละ คนงานทยอยออกไปเรื่อยๆ แล้วมอเตอร์ไซค์แฟนหนุ่มก็มารับกันไปทีละคู่ๆ เห็นภาพบาดตาอย่างนั้น คู่ที่กอดกัน คู่ที่ยิ้มหวานใส่กัน จนเพื่อนคนสุดท้าย ก็ถูกแฟนมารับไปกระดีกระด้าใหญ่เลยนางหนิง เหลือฉันยืนหัวโดอยู่คนเดียว มันเหมือนโดนตอกย้ำอย่างหนัก ความรู้สึกมันเหมือนถูกทิ้งไว้ข้างหลังคนเดียว มันหนักอึ้งจนใจมันทนไม่ไหวจริงๆแล้ว ฉันก็เลยเดินไปนั่งที่ม้านั่งหน้าป้อมยามแบบคนใจลอย ไม่รู้จะกลับห้องไปทำไม ก็เลยนั่งจ้องประตูโรงงานอยู่อย่างนั้นแหละ นึกอะไรไม่ออก พอดาวนั่งเหงาหงอยอยู่ที่ม้านั่งหน้าป้อมยาม ลุงชิด เดินออกจากป้อมยามมายืนมองดาว อ้าว หนูดาว ทำไมยังไม่กลับอีกละ โรงงานก็เงียบหมดแล้วนะ ดาว ตกใจสะดุ้งเล็กน้อยเงยหน้าขึ้นมองลุงชิด อ๋อ ค่ะลุง ก็ไม่อยากกลับเลยนี่ค่ะ ห้องพักมันโล่งๆ ลุงชิดสวนทันควัน ดูหนูหงอยๆ ตั้งแต่เลิกงานแล้วลุงเห็น ปกติไอ้หนุ่มแฟนหนูมันไม่เคยปล่อยให้หนูอยู่คนเดียวนี่นา ดาว พูดต่อก็เขาไม่อยู่แล้วนี่คะ เสียงเหนื่อยหน่ายพอเวลาที่ไม่มีเขาอยู่ข้างๆ ทุกอย่างมันดูไม่มีความหมายเลยค่ะลุง มันเหงาจนใจจะขาด ลุงชิด มองไปรอบๆเห็นบรรยากาศข้างตัวที่เงียบสงัด ข้างนอกมันเริ่มเย็นแล้วนะหนู ลุงว่า เข้ามานั่งในป้อมยามก่อนดีกว่าไหม ข้างในมันอุ่นกว่าเยอะ ดาว จ้องมองป้อมยามที่ดูแคบ ไม่เป็นไรหรอกค่ะลุง เดี๋ยวหนูจะกลับแล้ว ลุงชิด บอกต่อไม่เอาน่า เข้ามานั่งพักคุยกันก่อน ข้างในมันมีที่ลับนะ ลุงชิดกระซิบเบาๆ พอดีลุงเอาตู้มาตั้งไว้มุมหนึ่ง เอาไว้แอบงีบตอนดึกๆ คนข้างนอกมองไม่เห็นหรอก ยังไงเข้ามาสิ ดาว ลังเลอย่างหนักมองป้อมยามแล้วมองหน้าลุงชิด ที่ลับเหรอคะ ลุงชิด ยิ้มอ่อนโยนแต่แฝงความเข้าใจ มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยของลุง คืนนี้ ให้มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยของหนูด้วยนะ คนมีคู่ พอขาดคู่ ความเหงามันก็หนักข้อแบบนี้แหละ ลุงเข้าใจมันดี ดาว ทนคำตื้อของลุงยามไม่ไหวค่อยๆลุกขึ้นเดินตามลุงชิดเข้าไปในป้อมยาม งั้นก็ได้ค่ะลุง พอเข้าไปในป้อม มันเป็นอย่างที่ลุงชิดบอกจริงๆ มุมหนึ่งของป้อมมันมีตู้เหล็กใบใหญ่มาตั้งกั้นไว้ ทำให้มันเกิดเป็นมุมมืดมืดส่วนตัว ข้างในนั้นมันอบอุ่นกว่าข้างนอกมาก กลิ่นประจำตัวของลุงชิด มันก็คลุ้งอยู่ในนั้น พอก้าวเข้าไป ความรู้สึกมันเหมือนถูกดึงออกจากโลกภายนอกทันที เหมือนเข้าสู่ความลับที่ไม่มีใครล่วงรู้ ลุงชิดมองซ้ายแลขวาก่อนปิดประตู และพยักหน้าให้ดาวไปนั่งที่ตรงมุมมืดนั้น ลุงชิด ชี้นั่งตรงนี้นะหนู อุ่นกว่าข้างนอกเยอะเลย ไม่ต้องเกรงหรอกหนู แค่คุยกัน หรือแค่มีใครอยู่เป็นเพื่อน ดาวทำตามสุดตัวนั่งลงที่มุมนั้นหันไปมองลุงชิด ลุงยาม หนูไม่รู้ว่าหนูควรจะทำยังไงดี พี่หนุ่มไม่อยู่ หนูเห็นเพื่อนๆเขาสวีทกัน ใจหนูมันว่างเปล่าเหลือเกิน ลุงชิดทำหน้าจริงจัง ความรู้สึกมันไม่มีถูกมีผิดหรอกหนูดาว ลุงชิดค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ชิด นั่งลงข้างๆดาวเอามือแกมาจับแขนเธอบางที การเติมเต็มในเวลาที่ขาดขาดหายหายมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของหัวใจ มันเป็นความต้องการพื้นฐาน ที่ตู้ใบนี้มันบังเอาไว้ให้เราแล้ว ดาวไม่ได้ชักมือหนีแต่หายใจติดขัดแทน แล้วถ้าใครรู้เข้าล่ะคะ ลุงชิด ตอบแบบมั่นใจ ไม่มีใครรู้หรอก สายตาอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจที่ซ่อนเร้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นในความลับ มันก็จะเป็นความลับของที่นี่ เราจะปล่อยให้ความเหงา มันได้ทำหน้าที่ของมัน ดาว ไม่ปฏิเสธหันไปหาลุงชิดเต็มตัวเหมือนยอมจำนนต่ออารมณ์ที่ถาโถม หนูไม่รู้ว่าหนูทำอะไรอยู่ แต่หนูเหงามากเหลือเกิน ลุงชิด ค่อยๆดึงมือดาวมาจับไว้แน่นอีก รู้แค่ว่าตอนนี้ ความรู้สึกมันพาเรามาตรงนี้ ปล่อยให้ร่างกายมันสื่อสารกันแทนคำพูดนะ เหมือนที่มันควรจะเป็น ในที่ที่ไม่มีใครเห็น จากนั้น ทุกคำพูดก็เงียบลง ในมุมมืดหลังตู้ ลุงชิดค่อยๆจัดการกับชุดสาวโรงงานสีฟ้าที่ฉันใส่มา มันถูกวางไว้ชั่วคราว เพราะเวลานี้มันไม่จำเป็นแล้ว มันไม่ใช่เวลาของหน้าที่หรือความเป็นสาวโรงงาน มันคือเวลาของหัวใจที่ต้องการการเยียวยาเท่านั้น มีแค่ความรู้สึกที่อยู่ตรงหน้า ความอบอุ่นที่มาพร้อมกับความเร่าร้อน ความเหงามันหายไปหมดเลย แทนที่ด้วยอะไรบางอย่างที่หนักหน่วงแต่ก็เบาหวิวในเวลาเดียวกัน ลุงชิด เสียงกระซิบแหบพร่าหนาวไหม ดาว เสียงสั่นเครือไม่ค่ะ รู้สึกเหมือนข้างในมันอุ่นจนร้อนไปหมดแล้ว เหมือนถูกปลอบโยนอย่างที่รอคอย ลุงชิด น้ำเสียงนุ่มนวลค่อยๆผ่อนคลายนะ ปล่อยใจ ให้มันได้พักบ้าง ดาว เอ่ยเสียงสะอื้นเบาๆเหมือนปลดปล่อยความทรมาน หนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนของหนูจริงๆในเวลานี้นะคะ เหมือนถูกเติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย ลุงชิด รำพัน มันจะเป็นแค่คืนของเรา สองคน คืนเดียวเท่านั้น ที่ความเหงา มันทำสิ่งที่มันต้องทำตามธรรมชาติ ทุกสัมผัส ทุกจังหวะ มันคือภาษาของความต้องการ มันคือการเยียวยาความเหงาที่แสนทรมาน มันเหมือนพายุที่สงบลงแล้ว แต่ทิ้งร่องรอยไว้ในใจ พอทุกอย่างจบลง เราต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่ผิด แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนัก หลังจากคืนนั้น ชีวิตฉันก็แปลกไป ทุกวันพอเลิกงาน แทนที่จะรีบกลับห้องเช่าที่ว่างเปล่า ฉันก็ยังคงอยู่ที่เดิม หน้าป้อมยาม มันเหมือนฉันติดใจกับการทำงานพิเศษเข้าแล้ว ไม่ได้ติดใจเงินหรอก แต่มันติดใจความรู้สึกที่ได้รับ มันคือความอบอุ่นที่มาเติมเต็มช่องว่างที่พี่หนุ่มทิ้งเอาไว้ ฉากหน้าป้อมยามตอนเลิกงานตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมา ดาว นั่งอยู่ม้านั่งตามลำพังหันไปมองลุงชิด ลุงคะ วันนี้โรงงานดูเงียบกว่าเดิมอีกนะคะ ลุงชิด มองหน้าเธอยิ้มอ่อนโยนก่อนจะพูดว่า หนูคงจะชินกับความเงียบของมันแล้วล่ะ วันนี้ หนูยังต้องทำงานโอทีต่อไหม ดาว ก้มหน้าแต่ยิ้มกรุ้มกริ่ม หนูเป็นคนขยันนี่คะลุง ถ้ายังมีงานให้ทำ หนูไม่เคยขาดหรอก ลุงชิด สีหน้าพอใจในคำตอบดีแล้ว เดินนำเข้าไปในป้อมยาม รีบเข้ามาสิ ข้างในนี้ ตู้เหล็กบังสายตาไว้ให้เราอย่างดีเลย ทุกวัน พอเดินเข้าไปในป้อมยาม แล้วก็เข้าสู่มุมมืดหลังตู้ มันคือโลกอีกใบที่ฉันกับลุงชิดเท่านั้นที่รู้ ชุดสาวโรงงานถูกวางไว้ชั่วคราวเหมือนเดิม แล้วความรู้สึกมันก็สื่อสารกันแทนคำพูด มันไม่ใช่การลักลอบ แต่มันคือความเข้าใจและการเยียวยา ฉันทำโอทีลับทุกวันตลอดอาทิตย์นั้น ด้วยความขยันหมั่นเพียรจริงๆ ไม่เคยขาดไม่เคยสาย จนความเหงาที่เกาะกินใจฉันมันถูกบรรเทาลงไปหมดเลย จนกระทั่ง วันศุกร์ วันนั้นฉันเพิ่งเดินออกมาจากประตูโรงงาน กำลังจะเดินไปหาลุงชิดที่ป้อมยามเหมือนเคย แต่แล้ว ฉันก็เห็นรถมอเตอร์ไซค์คันคุ้นตาตาจอดอยู่หน้าประตูรั้ว เจ้าพี่หนุ่มกลับมาแล้ว เขาหันมายิ้มสบตาโบกมือให้ฉัน ความรู้สึกมันตีกันไปหมดเลย ดีใจ แต่ก็วูบลง เจ้าหนุ่ม ตะโกนดาว พี่คิดถึงจังเลย แม่ดีขึ้นแล้ว พี่เลยรีบกลับมา วันนี้ไปกินชาบูเลี้ยงฉลองกัน ดาว รีบเดินเข้าไปหาเจ้าหนุ่มด้วยรอยยิ้มที่ฝืนนิดๆ พี่หนุ่ม นี่ทำไมไม่บอกก่อนว่าจะกลับวันนี้ โผกอดเจ้าหนุ่มแน่น ดาวหันไปมองป้อมยาม เห็นลุงชิดนั่งอยู่ด้านใน ลุงชิดพยักหน้าให้ดาวอย่างเศร้าสร้อย มันคงเป็นการบอกลาอย่างไม่มีเสียง ฉันรู้ทันที งานพิเศษมันจบลงแล้ว โอทีที่ฉันขยันทำมาทั้งอาทิตย์ มันต้องยุติลงโดยปริยาย เพราะคนที่ควรมาเติมเต็มเขากลับมาแล้ว ลุงชิดไม่พูดอะไร ฉันก็ไม่พูดอะไร มีแค่สายตาเท่านั้นที่สื่อสารกันในวินาทีสุดท้าย เป็นการบอกลาอย่างเงียบงัน แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ดาวซ้อนมอเตอร์ไซค์เจ้าหนุ่มออกไป ฉันซ้อนท้ายพี่หนุ่มกลับห้องเช่า ตัวฉันถูกโอบกอดด้วยอ้อมแขนที่คุ้นเคย ความเหงาที่แสนทรมานมันหายไปแล้วจริงๆ แต่ความรู้สึกในมุมมืดหลังตู้ของลุงชิด มันก็ยังคงเป็นร่องรอยเล็กๆในใจ มันคือความลับที่ฉันจะไม่มีวันบอกใคร เป็นแค่ความทรงจำที่ดีๆ ของช่วงเวลาที่ฉันขาดหายไป และมีคนเข้ามาช่วยเยียวยาเท่านั้นเอง เรื่องราวระหว่างสาวโรงงานกับลุงยาม ก็จบลงในคืนวันศุกร์ที่ไอพี่หนุ่มกลับมานี่แหละ แต่ว่าแค่แวบเดียวเท่านั้นแหละ แต่สายตาของลุงชิดมันบอกว่า ความเหงาของฉันมันยังไม่ถูกเยียวยาหมดหรอก และโอทีมันพร้อมเสมอสำหรับคนขยันอย่างฉัน แล้วในใจฉัน มันก็เหมือนถูกกระตุกอะไรบางอย่างขึ้นมาอีกครั้ง ความรู้สึกผิดมันตีกับความต้องการส่วนลึก แล้วฉันจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ที่กลับมาแล้ว กับความลับที่รออยู่ในป้อมยาม โปรดติดตาม สาวโรงงานกับลุงยามตอนจบ ปมรักสามเศร้า หรือแค่ทางผ่าน ในตอนต่อไป